มณฑลที่เจ็ดนี่มณฑลมหาโชตรัตน์ก็จะให้บริการเหมือนกับมณฑลที่หกเมื่อสักครู่แต่เป็นของผู้หญิง
ครับ อ๋อ นี่แยกเป็นห้อง
นะครับ แล้วก็มีห้องพิเศษขึ้นมาสามห้องสำหรับการดูแลหญิงหลังคลอด
ครับ อ๋อ
คุณแม่ที่คลอดลูกแล้วถ้าต้องการใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยในการดูแลสุขภาพก็สามารถมาใช้บริการที่นี่ได้ก็มีห้องพิเศษให้นะครับที่จะมาเป็นการดูแลหญิงหลังคลอดรวมทั้งแบบสามัญคือเป็นแบบเตียงสามัญก็มีนะครับ
ครับ อืม ครับ เนี่ย ครับ ฮะ เดี๋ยวลอง
ก็มาใช้บริการเดี๋ยวลองไปดูครับว่าเขาทำยังไง
ครับ
บริเวณนี้จริงๆก็เป็นบริเวณเดียวกันแต่เราแยกไว้สักสองเตียงสำหรับผู้ที่จะมารับ บริการหญิงหลังคลอด
ครับ
อันนี้เขาต้องทับเรียกว่าทับหม้อเกลือนะครับ
อืม อืม
เขาก็ต้องเอาหม้อเกลือ
ทับหม้อเกลือเหรอครับ
ทับหม้อเกลือเอาหม้อเกลือเนี่ยไป เผาให้ร้อนนะครับจนร้อนได้ที่แล้วก็จะมาวางบนสมุนไพรนะครับเป็นใบพลับพลึง
ครับ อืม ครับ
ครับวางซ้อนลงไปใน
อ๋อ นี่ข้างล่างข้างล่างจะมีสมุนไพรอยู่
สมุนไพรนะครับ สมุนไพรที่เป็นสูตรที่เขาเตรียมไว้นะครับ
ครับ
โขลกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็เอาหม้อที่ร้อนๆนี่นี่หม้อยังไม่ร้อนนะครับต้องไปทำให้ร้อนแล้วก็วางลงไป
หม้อเกลือ ครับ อืม
แล้วก็จะห่อแล้วก็จะมัดเป็นลูกประ ลูกประคบใหญ่ๆที่เป็นหม้ออย่างนี้นะครับ
ซึ่งข้างในคือหม้อเกลือ
ที่เป็นเกลือที่ร้อนมากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะอุ่นละนะ
เป็นเกลือ ขั้นตอนแบบนี้เหมือนการอยู่ไฟของผู้หญิงหลังคลอดไหม
ใช่ครับสมัยก่อนเรียกว่าอยู่อยู่เรือนไฟเพราะฉะนั้นตอนคลอดเสร็จเนี่ยก็จะมีกระบวนการที่จะดูแลเขาตอนนี้เราคงจะไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับเราก็ใช้วิธีใช้ความร้อนก็มา
ครับ ครับ อืม ฮะ
ก็มีหลายหลายรูปแบบก็มี ลูกประคบอย่างนี้นะครับเรียกว่าเป็นเป็นเป็นหม้อเกลือนะครับก็จะมีความร้อนเยอะนะครับก็ใช้ในส่วนหนึ่งมีการอบไอน้ำสมุนไพรนะครับก็อย่างนี้ก็เป็นส่วนที่จะช่วยทำให้เลือดลมของหญิงหลังคลอดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เคลื่อนไหวดีขึ้นนะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ปรับสู่สภาพ
อืม
ปกติได้เร็วนะครับสุขภาพจะคืนมาเร็วขึ้นนะครับ
ครับ คือหลักการเดียวกันแต่ว่าวิธีการเนี่ยเรามา
ครับ ก็จะมีการประยุกต์ใช้กัน
ปรับ ประยุกต์
ให้ให้มันให้มัน เหมาะสมมากขึ้นครับ
ครับ เอ่อ อย่างผู้หญิงที่คลอดด้วยการผ่าหรือคลอดธรรมชาติเนี่ย การจะมาทำแบบนี้นี่ต่างกันไหมครับ
ส่วนใหญ่เราก็กำหนดว่าถ้าเป็นหญิงที่คลอดธรรมชาติก็เจ็ดวันไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะมารับบริการอย่างนี้ได้แต่ถ้าเป็นการผ่าคลอดนะครับก็จะใช้เวลาประมาณสี่อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งนะครับ
ครับ อืม ครับ ทำไมต้องต่างกันครับ
ก็เพื่อให้แน่ใจว่าสมมติผ่าท้องคลอดนี่ก็จะมีรอยรอยมีดรอยแผลผ่าตัดต่างๆใช่เพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยก็คือทำหลังจากนั้นเพื่อให้แผลตอนนั้นมันสนิทดีขึ้นก่อนนะครับ
ต้องเย็บใช่ไหมครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการหนึ่งนอกนั้นก็จะมีการอบไอ้น้ำสมุนไพรมีการนวดนะครับคุณแม่ที่ได้รับบริการก็จะรู้สึกสบายขึ้น
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ส่วนใหญ่เราให้บริการประมาณห้าครั้ง
ครับ
นะครับ
อันนี้คือเพื่อ
เพื่อทำให้ดูแลสุขภาพหญิงหลังคลอดเพราะ
มดลูกเข้าอู่ อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ด้วยครับเพราะว่าตั้งครรภ์เนี่ยในช่วงเวลาเก้าเดือนคุณแม่ก็ต้องทำงานหนักนะครับร่างกายทางสรีระต่างๆก็ต้องการปรับตัวกลับไปสู่สภาพเดิมเราก็เป็นเทคนิควิธีการที่จะช่วยรวมทั้งการทำให้มดลูกเข้าอู่ทำให้
อืม ครับ ครับ อืม อืม
ขับน้ำคาวปลาด้วยครับ
ความงามด้วยไหมครับ เพราะอย่างคนแบบ
ก็คงส่วนหนึ่งถ้าคุณแม่สบายใจขึ้น
ครับ
อะไรก็จะดีขึ้นตามมาจะเลี้ยงลูกได้สบายก็สบายขึ้น
<chuckles> สภาพจิตใจดี